อะค่ะ ห้า สี่ สาม สอง ไปนะคะ อะค่ะ หายหน้าหายตาไปเลยค่ะไมค์ขา
ครับผม
ไม่ค่อยได้ออกอีเวนต์เลย
ก็ตั้งแต่โควิดนะครับ ก็ยาวมา
ค่ะ
แต่ช่วงนี้เริ่มมีอีเวนต์มากขึ้นแล้วครับ ก็ได้มีโอกาสเจอกับแฟนคลับบ่อยขึ้น
อืม อืม
อา หกเจ็ด งานแล้วครับ
เอออย่างตอนนั้นเองเราดูแลแฟนคลับยังไงบ้างที่เราไม่ได้เจอเขา
ก็ดูแลออนไลน์
เออ
ออนไลน์แล้วก็มีไลฟ์สดบ้าง ก็มีลงรูปให้หายคิดถึงกัน
ค่ะ เออ
นะครับ อืม จริง ๆเรามี
เออ
group ของแฟนคลับอยู่แล้ว เราก็ส่งคลิปเข้าไป
อืม
ส่งอะไรพวกเนี้ยครับ
เออ
ครับ ก็ดูแลกัน
มันมันถือว่าแปลกไหมคะ กับการดูแลแบบในรูปแบบใหม่?
New Normal อะ
เออ
ครับ มันเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องทำ
อืม
ก็แปลกจริง ๆ คิดถึงแฟนคลับ เรามีความที่อยากจะจัดงานอะไรที่ได้เห็นหน้าเห็นตาได้สัมผัสกัน แต่ว่าคือหลาย ๆ อย่างก็อาจจะต้องเปลี่ยนไป
อืม
นะครับ ก็อาจจะสัมผัสกันได้น้อยลง อะไรแบบนี้ครับ ใช้ออนไลน์มากขึ้น
อา
ครับ
พอมาออกอิเวนต์ใหม่นี่คือเหมือนเตรียมตัวไหมคะ เหมือน เหมือนเด็กเข้าวงการใหม่ ๆ อะไรอย่างงี้ไหมคะ?
ตื่นเต้น
เออ
ตื่นเต้น วันนี้มีงานมาเจอพี่นักข่าวหลาย ๆ คนเราก็จำหน้าไม่ได้ อา สวยขึ้นมั้ง
<laughs>
เออ ครับผม
ค่ะ อา ต้องเตรียมตัวเหมือนกัน
เตรียมตัวครับ เตรียมตัว
อืม มีการร้องเพลงด้วยวันนี้
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เออ
ผมช่วงโควิดมันก็ไม่มีใครมีงานนะ
ค่ะ
หลายเดือน สามสี่ เดือน เราก็ไม่ร้องเพลงเลย
เออ
วัน ๆ มีแต่กินกับนอนออกกำลังกาย
<chuckles>
แล้วงานแรก
เออ
เราก็ร้องเพลงที่เรามั่นใจร้องมาหลายปีแล้ว
อืม ค่ะ
ปรากฏ ว่า เสียงแหบร้องไม่ออก โอ้โฮ ร้องเสียงหลงเลย
เออ
คือไม่ได้วอร์มเสียงก่อนไง
เออ
เออ คือคือทำการบ้านมากขึ้น วันนี้ก็ตื่นเต้นอีกแล้ว
เออ
เดี๋ยวต้องร้องอีก
อืม
สาม เพลงเนี่ย
อ๋
อ
อยู่
ื
อ
บ้านกินเยอะ
ม
น้ำหนักขึ้นไหมคะพี่ไมค์
กินเยอะ แต่ออกกำลังกายเยอะครับ
อา
ยังรักษาหุ่นเหมือนเดิม
นี่กินเยอะหรือเปล่าครับเนี่ย
กินเยอะค่ะ
กินเยอะ
ดู ดูไม่เจอนานสมบูรณ์ขึ้น
กิน
<laughs> หลาย ๆ คนแฟนคลับก็ดูสมบูรณ์ขึ้น ไม่เจอกันครับ
เออ เออ
ก็ดูแลกันไปครับ
เออ แต่ตัวเราดูแบบจะ ฟิต เฟิร์ม มากขึ้นนะคะ
ผมมีฟิตเนสที่บ้านไง
อา
เออเราลงมาจากชั้น สองคือเล่นได้เลยครับ
อืม
ทุกวันครับ
เออ ก็เลยถอดเสื้อบ่อยเลย
อากาศมันร้อน
อ๋อ
ข้างล่างหัวเราะ <chuckles> อากาศมันร้อนที่ผ่านมามันก็
เออ
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวเป็น Heat Stroke ไงใช่มันต้องระบายความร้อน
เออ เออแต่
ครับ
แต่คนอื่นที่ดูนี่คือแบบว่าเลือดกำเดาไหลเลยนะคะ
จริงเหรอ ผมทำร้ายเขาใช่ไหมตกลง
อาทำร้ายเขา
โดนดุบ้างไหมคะถอดเสื้อบ่อยโดนดุบ้างไหม
ครับผม ใครมาดุ ไม่มีใครดุเออ
เออ
เพื่อนรักเพื่อนรัก
เออ
ไม่ดุ ไม่ดุครับ ชอบ ชอบ <chuckles>
เออ การลงรูปอะไรแนวนี้ต้องขออนุญาตใครก่อนไหมคะ?
ไม่ต้องขอเออ
อา
ขอ ขอคุณแม่ที่บ้านเออ
อา ขอคุณแม่เนาะ
ครับผม
แล้วคุณแม่เห็นรูปแล้วว่าไงบ้างคะ?
คุณแม่ชอบ
อ๋อ
<chuckles>
เห็น
แล้ว
คุณแม่ชินแล้ว คุณแม่เห็นจนชินแล้วครับ
เออ
เออครับ
ในปีที่แล้วเราบอกว่าเรายังรอสถานะจากลุกอยู่
เอ๊ะพูด อ๋อ โอเค
เออ
ตอนตอนนี้อัปเดตไปถึงไหนบ้างคะไมค์
ก็ ก็ดีขึ้นเรื่อย ๆ ครับ ก็ช่วงนี้ก็ อ่า ช่วงโควิด ก็ได้มีโอกาสเจอกันบ้าง ช่วงหลัง ๆ ที่ไม่ ไม่ค่อยมีงานนะครับ ก็มีไปกินข้าวมีอะไรกัน
ค่ะ อา
มีไปเที่ยวด้วยกันครับ ไปเที่ยวหัวหินต่างจังหวัด
เรียบร้อย
ถ่ายละครแล้วช่วงนี้
อืม
ครับ ถ่าย สี่ วันเลย พฤหัสถึงอาทิตย์นะครับ
ค่ะ
เรื่องคู่แค้นแสนรัก
เออ เออ
ใช่
แล้วยังมีธุรกิจ
ตอนนี้ก็เป็นธุรกิจทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับ จริงๆทำเป็นธุรกิจที่ทำมาตั้งแต่ก่อนโควิดแล้ว
อืม
อยู่ สอง สองสามอัน แต่พอดีมันติดโควิดหลายๆอย่างมันเลยต้องเปลี่ยนไป
อา ค่ะ
ครับวิธีการทำงานก็เดี๋ยวมีร้านชานมนะครับ ฝากด้วยนะครับ
อา
ใกล้เปิดแล้วชื่อร้านบองชานะครับ
ค่ะ
เป็นร้านชานมที่แบบตั้งใจทำมากๆเลย
เออ
เออคือคือเรา healthy ทุกคนรู้ แต่ว่าคือถ้าจะกินอะไรที่มันอร่อย
อืม
มันต้องอร่อยจริงๆอ่ะ
อืม
ถ้าจะกินอร่อยอย่าพูดคำว่า healthy อะไรเงี้ยก็เลยทำร้านชานม
เออ เออ
เป็นร้านสไตล์
ฮะ
มันดูมันด
ไหนคะ มีที่นั่งไหม
เป็นร้านอะไรนะฮะเอาใครก่อนดิ จริงๆก็มีหุ้นส่วนเป็นหุ้นส่วนที่ทำธุรกิจด้วยกันอยู่แล้วที่กัมพูชาที่ต่างประเทศ
อืม เออ
ตอนแรกจะไปทำที่นู่นแหละ เราก็เลยตั้งชื่อร้านว่าบองชา
เออ
บองชานี่มาจากคำว่าพี่ในภาษากัมพูชา
ค่ะ
แล้วพอติดโควิดเนี่ยมันไปไม่ได้
เออ
แต่เราทุกอย่างเราพร้อมแล้วเรามั่นใจในรสชาติ
อืม
เราก็เปิดที่ไทยเลย
เออ
นะครับ ก็เปิดมาอย่างไม่เป็นทางการที่สักพักแล้ว ก็ลงขายแฟรนไชส์ไปก็มีคนติดต่อเข้ามาตอนนี้น่าจะประมาณเกือบสิบสาขาแล้ว
เออ อ๋อ
นะครับ
ปุ๊กลุกหุ้นเท่าไหร่คะ
รู้ได้ไงยังไม่บอกเลย
<chuckles>
นิดนึงนิดนึงจริงๆก็มีหุ้นส่วนกัน
อ่า
สามสี่ คน
ค่ะ
ครับ
เออ
ใช่ๆมีหุ้นส่วนใหญ่
เออ หลัก สิบ ล้านเลยไหมคะ ลงทุนครั้งนี้
โอ้ยกล้าลงเลยช่วงนี้ <laughs> ลงนิดหน่อยนิดหน่อยครับ
<chuckles> เออ
ก็รวมกันหลายพลัง
เออ ในขณะที่เอ่อ
ครับ
เศรษฐกิจมันไม่ได้ดีขนาดนั้น ทำไมเราถึงได้จะเปิดธุรกิจใหม่ในตอนนี้อะคะ
อืม อ่าเราเชื่อว่าของกินเนี่ยคือของกินชานมซึ่งราคามันไม่ได้สูง
อืม ค่ะ
เกินไปที่เราจะต้องหาเงินไปกินมัน
อืม
คือผมขายเนี่ยด้วยด้วยคนที่เรารู้จักไม่ว่าจะเป็นโรงงานคือผมเรียนที่จีนด้วยผมมีเพื่อนไต้หวัน
ค่ะ
คือเราได้เราได้ connection ทุกอย่างมาใช้กับธุรกิจเราหมดเลย
อืม
มันเลยทำให้ต้นทุนเราน้อยลง
เออ
เราก็ขายได้ราคาที่ถูก
ค่ะ
ในรสชาติที่อร่อยนะครับเราเชื่อว่าแก้วละสามสิบเก้าบาทสี่สิบห้าทุกคนกินได้ทุกวันอยู่แล้ว
เออ เออ
ครับแฟรนไชส์เราซื้อของเราไปก็สบายขายต่างจังหวัดครับ
อืม
อย่างร้านนี้เราออกแบบเองหรือว่ายังไง
ออกแบบเอง
อืม
สีชมพูด้วย
อ่า
อ๋อ ทำไมทำไมถึงเลือกเป็นสีแนว
หลายคนนะ
ๆ นี้อะคะ
เหมือนหัวพี่
อ๋อ
<laughs> ผมผมชอบสีชมพู
อ่า
ตั้งแต่เด็ก
อ๋อ
เออขนาดพี่ตูนยังให้มันเป็นสีชมพูเลยมันเป็นสีที่แบบ
เออ อ๋อ
มีความสุขอะฮะเห็นแล้วเออมันมันหวานหวานอ่ะ
เออ ค่ะ ตัวเรา
อืม
อย่างปุ๊กอย่างปุ๊กลุกแสดงความคิดเห็นยังไงบ้างกับร้านนี้
วางแผนกับธุรกิจ
ก็
มีส่วนร่วมยังไงบ้าง
จริงๆเขาก็ถามแหละเอ้ยสีชมพูยังไงยังไงอะไรเงี้ย
เขาไม่โอเคเหรอคะ
เออ
ไม่เขาเขาถามผมว่ายังไง
อา
ยังไม่รู้ตัวหรือเปล่าไอเราก็บอกว่าไม่ใช่เราชอบสีชมพูตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
เออ ๆ ๆ อืมอืม ๆ ๆ
อืมครับ
เราจะวางให้มันไปไกลขนาดไหนคะกับธุรกิจของเรา
ก็จริงๆเราทำอะไรทุกอย่างฮะรวมแม้กระทั่งงานในวงการบันเทิงเราก็ตั้งใจทำเต็มที่ทุกอย่างอยู่แล้ว
ค่ะ อืม อืม
นะครับผลจะเป็นยังไงก็ไม่เป็นไรเราทำให้ดีที่สุดแต่เรามีความเชื่อว่าเราทำสิ่งที่ดีที่สุด
อา อา
อืม
เป็นธุรกิจครอบครัวเลยหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ครอบครัวจริงๆก็ทำกันหลายคน
อืม
<laughs> มีหุ้นส่วนหลายคนฮะ
แต่ก็พิเศษหน่อยเนาะ
นะ อา
ค่ะ
ไม่หรอกจริงๆเราได้มีโอกาสเจอกันบ่อยแล้วเราคุยกันรู้เรื่องคือคนจะมาทำธุรกิจด้วยกันเนี่ยไม่ใช่คุณจะเอาเพื่อนคนไหนมาทำก็ได้ถ้าคุณไม่มั่นใจว่าเราทำแล้ววันหนึ่งมันจะมีเรื่องผลประโยชน์ไหมเรื่องความคิดไม่ตรงกันไหม
เออ ค่ะ อืม อืม อืม
คือก่อนจะมาทำเนี่ยเราต้องศึกษากันมาหลายปีแหละ
ค่ะ
เออเหมือนอย่างหุ้นส่วนที่ผมทำธุรกิจด้วยกันหลายคนเนี่ยรวมแม้กระทั่งปุ๊กลุกด้วย
อืม
เรารู้จักกันมานานแล้ว
อืม
เราเคยทำธุรกิจอย่างอื่นด้วยกันเราเรียนรู้นิสัยกันครับเราก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยไหนๆเราก็ทำอันนั้นแล้วเรามาทำอันนี้ด้วยกันเลยดีกว่าเวลาประชุมเนี่ยจะได้คุยกันครั้งเดียวสองงานไปเลยอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ เออ เออ อืม อา
แสดงว่าชอบชาไข่มุกทั้งสองคนเลยใช่
อืม
ใช่ๆๆชาไข่มุก
ไหมคะ
Lover ครับ
อ๋อ
ก็ชอบทาน
แสดงว่าต้องหวานมากเลยนะคะ
ก็ก็หวาน
เออ
มันหวานชาไข่มุกมันต้องหวานสิครับเออ
เออ เออ
มีสูตรพิเศษสำหรับคู่เราไหมคะ
ครับผม
เมนูพิเศษมีบ้างไหม
เออ
สำหรับคู่เราไม่มีมันแต่ว่ามันมี
เออ
signature ของร้านอยู่แล้ว
อ่า
อ๋อ ยังไงคะ?
เป็น ชานมข้าวโพดเป็น signature จริงๆสูตรที่คิดมาเนี่ยเป็นสูตรที่โชคดีมากคือได้สูตรจากไต้หวันจากของเพื่อนๆอะไรเงี้ยครับ <coughs> เขาเป็นโรงเรียนที่ไต้หวันพอดี
อ๋อ อืม อืม ค่ะ
เขาก็ส่งมาให้เราแล้วเราก็สามารถ adapt ได้ก็ทำไม่กี่สูตรครับแต่อร่อยทุกสูตรหวาน
อา
อร่อยนะครับ
ปกติ
plan ไปถึง
ลองไปชิมดู <chuckles>
plan ไปถึงแบบว่ามีหลายสาขาไปเลยไหมคะหรือยังไง
อ่าจริงๆของบริษัทเองเนี่ยเราตอนนี้เรามีแค่หนึ่งสาขาแต่ว่าสาขาอื่นเป็นของแฟรนไชส์ที่เขามาซื้อทั้งหมดเลยแต่เรามีหน้าที่ในการทำ
อืม อา
marketing
ค่ะ
เอ่อพัฒนาสูตรต่างๆเพื่อทำ marketing ในแต่ละเดือนอะไรพวกนี้อยู่แล้วซึ่ง
อืม
แสดงว่า
สาขาของบริษัทก็อาจจะเปิดในเอ่อในอนาคตนะครับ
เออ
แสดงว่าเป็นการลงทุนใหญ่เหมือนกันเนาะ
ระดับ
ก็ไม่ไม่ได้เยอะมากคือจริงๆต้องบอกว่าเราเราร่วมกันหลายคนแล้วก็ช่วยๆกันครับ
อืม อืม ปกติระดับความหวานชาไข่มุกนี่มัน หนึ่งร้อย เอ่อ ของเรานี่มันต้อง สองร้อย หรือเปล่าคะ?
ฮะ
เออ ตรงไหน ไป
เยี่ยมๆไม่ๆๆมันก็
อา เยี่ยมชม เออ
โอ๊ยมันก็มีหวานร้อยหนึ่ง
อา
อาแล้วก็หวานห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าหวานน้อยหน่อยเจอกันบ่อยก็หวานน้อยหน่อย
อา อ
หวานจะ
<chuckles> ก็ตอบเอาใจเขานะครับ
า อ๋อเหรอ
หวานจะเรียกแฟนได้หรือยังคะ
<chuckles>
เออ
นี่ปชาไข่นมไข่มุกหรือเปล่าเนี่ย <chuckles> เริ่มสับสนแล้วเนี่ยตอบไม่ถูกแล้ว
มันดูลงตัวไปหมดเลยอะค่ะตอนนี้
<chuckles> อา
ยังไงคะพี่ไมค์
ก็ไปเรื่อยๆครับดูๆกันไปเรื่อยๆ
เออ อืม
ให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์ครับ
เออ ช่วงนี้วงการบันเทิงข่าวดีเยอะมากเหมือนกันเนาะ
เราอยากมีข่าวดีบ้างไหมคะพี่ไมค์ เหมือนเขารอ
ฮะ
อยากมีข่าวดี เขารอเราเซอร์ไพรส์อยู่อะค่ะ
เออ
ข่าวดีมันมีเรื่อยๆอยู่แล้ว
อา
เอ อไม่เราก็ทำงานเราตั้งใจทำงานก่อน
อา
ครับมีหลายอย่างที่ต้อง
เออ แสดงว่าหวานไม่เคยลดอยู่แล้ว
เออ อืมเริ่มเริ่มเริ่มแบบ
โอ๊ย
ชิดผนังแล้วผมเนี่ยตอนเนี้ยเออก็ฮะยังไงฮะเขามาตามแล้วพี่
เออ
อ่ะเรียกแฟนได้ยังคะ
เออ
เรียกแฟนนะ
ฮะ
แฟนกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
อ๋อไม่มีมีด้วยเหรออย่างงี้แฟนกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เหมือนหวานกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ก็เป็นคนที่อ่าเรียกได้ว่าเราเรามีความรักต่อกัน
อา
อืมเรามีความห่วงใยแต่ถ้าเรื่องสถานะเรายังไม่อยากให้มันมาเป็น
อา
อะไรที่มันกำหนดว่าเราเป็นอะไรกันเราแบบ
อืม
<tsk> อาไม่มันอย่างงี้ดีแล้วครับเออมี
อา
สเปซ อืมมีความสุขกว่า
รู้ใจ รู้ใจที่สุด
แต่ตอนนี้ใช่ๆๆๆรู้ใจ <chuckles>
เออ
เออครับผม
โอเคค่ะ
อา โอเค
Insert แป๊บหนึ่งจ้า insert แป๊บหนึ่งนะพี่
ไอ้กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้ โอเคค่ะ
ไม้กล้องนี้ต่อเลยครับหนึ่งสองสามโอเคขอบคุณครับ
อีกที
เนี่ยได้ด้วยดีด้วย ไหนกล้องสีแดงอ๋อไม้ครับไม้ไม้
มองตรงไหม
ไม้ครับไม้กล้องนี้นะ
กล้องกล้องหนูต่อไหม
ไม้ ไม้จ๋า ไม้กล้องนี้ต่อครับผม
กล้องนี้
โอเค
เดี๋ยว โอเค
อืม